จะมานั่งคุยกันว่าไอ้เรื่องเรือนจำเนี่ยทำไมมันกลายเป็นอ่าเขาเรียกอะไรฮาเลม กลายเป็นบางคนเรียกถึงขนาดเป็นซ่องโสเภณีไป บางคนบอกกลายเป็นอาบอบนวดไปบางคนบอกกลายเป็นสถานที่เชือดบางคนบอกกลายเป็นสถานที่สำหรับการมีเพศสัมพันธ์ นะครับไม่บอกเรือนจำไหนแต่นะเราก็ไม่รู้ข่าวจริงข่าวเท็จไปแต่มันน่าจะจริงนะ นะครับวันนี้ผมก็ได้รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี ตอนเย็นสี่โมงครึ่งห้าโมงก็จะไปนั่งพูดที่สถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี ช่องสามสิบหกคอยติดตามเรื่องนี้ผมไปนั่งคู่กับคุณจตุพรพรหมพันธ์ คือจตุพรเนี่ยแกมีประสบการณ์จริงเพราะเคยติดคุกมาก่อน เพราะฉะนั้นก็ด้วยความยินดีจะได้มีโอกาสได้คุยกับคุณจตุพรเพราะว่าอะไรเพราะว่าแกมีประสบการณ์อยู่ในคุกมาแกก็จะเล่าได้ดีส่วนผมเนี่ยก็ เคยเป็นทนายเข้าไปเยี่ยมผู้ต้องขังในคุกและเคยทำคดีคุก นะเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบเอาของต้องห้ามเข้าไปยาบ้งยาบ้าก็จะไปแสดงทัศนะกันประมาณห้าโมงเย็นรายการข่าวของ พี พี ที วี ก็ติดตามชมช่องสามสิบหก นะครับตามข่าวดังเนี่ยนะครับเรือนจำเนี่ยนะครับ นะปรากฏว่ามีนักโทษ ไปร้องเรียนว่ามีนักโทษนักโทษ วี ไอ พี คืออยู่อยู่ดีกินดีในเรือนจำ นะครับเป็นชาวจีน แล้วก็นักโทษไทยก็ไปร้องอธิบดีอธิบดีก็เลย สั่งการให้หน่วยจู่โจมพิเศษบุกเข้าไป นะนะครับปรากฏว่าไงพบ หนึ่งพบการกระทำความผิด นะครับนะของพวกนักโทษและเจ้าหน้าที่สิบกว่าคนรวมถึงผู้บัญชาการเรือนจำก็สั่งเด้งไปแล้วเราคงไม่ต้องบอกว่าเรือนจำไหนโดนเด้งไปเรียบร้อยแล้ว พบการกระทำความผิด สองมีหลักฐานมีอะไรเยอะแยะครับที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดคือมีของต้องห้าม ห้ามเข้าเรือนจำ เช่นของมีคมมีดเมิดอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็ของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอำนวยความสะดวกเครื่องปรับอากาศนะครับ ไมโครเวฟอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นของต้องห้าม นะครับ นะครับของต้องห้ามเหล่านี้คำถามก็คือเอาเข้าไปได้ไงมันเป็นของต้องห้าม เวลาเราไปเยี่ยมญาติเราติดคุกเนี่ยเขาจะมีป้ายขีดไปเลย อของต้องห้ามเข้าเรือนจำมีดังต่อ ไปนี้มีดปืนอาวุธโทรศัพท์มือถือ นะครับยาเสพติดอะไรเขาจะเขียนไว้หมด เวลาเราไปเยี่ยมประกาศติดไว้เลยใครๆก็รู้เพราะฉะนั้นของพวกนี้เอาเข้าไปไม่ได้แต่ มันก็มีเจ้าหน้าที่ ร่วมมือกับพวกจีนเทา นะตามข่าวนะจริงเท็จอะไรไม่รู้ว่าเจ้าที่ร่วมกับร่วมกับจีนเทา นะได้มีการแนะนำว่าเป็นการบริจาค นะครับบริจาค นะครับแนะนำเป็นเรื่องการบริจาคก็หมายความว่าไงก็อ่ะคุณอยากอะไรอยากได้ไมโครเวฟอยากได้ปรับเครื่องปรับอากาศคุณอยากได้เครื่องอ่าอยากห้องมันเย็นสบายนะอยากมีเครื่องปรับอากาศ นะคุณก็ทำเรื่องบริจาคเข้ามา อยากมีมีดอยากมีเตาไมโครเวฟอยากเครื่องใช้ไฟฟ้า อะไรทุกอย่างอ่ะคุณบริจาคเข้ามามีดไม้อะไรทุกอย่างบริจาคเข้ามาก็เป็นการเลี่ยงกฎหมายเท่ากับว่าทรัพย์สินพวกนี้ก็เป็นทรัพย์สินของทางราชการไป เพราะฉะนั้นก็ไม่ถือว่าเป็นของต้องห้ามแล้วนะเลี่ยงกฎหมายนะครับก็คุยกับเจ้าที่ราชทัณฑ์บางคน นะครับก็อนุมัติไปคนใหญ่คนโตก็อนุมัติกันไปเรียบร้อยก็เอาเข้ามาก็ห้องที่เราเคยนั่ง ปกติแอร์ไม่เย็นก็เย็นฉ่ำเลยเอาเอาเอาเครื่องปรับอากาศอย่างแพงๆเข้ามาเลยเตาไมโครเวฟตู้เย็น นะของกินของใช้สบายนะครับกินอยู่ก็สบายอ่ะ เหมือนอยู่โรงแรม นะครับนอกจากนั้นแล้ว เรื่องการเยี่ยม โดยทั่วไปเรื่องการเยี่ยมเขาก็เยี่ยมได้เฉพาะญาติพี่น้องทนายความคนสนิท นะต้องเป็นญาติอันนี้ปรากฏว่าเราอยากจะเอานางแบบตัวท็อป คำว่าตัวท็อปก็คือราคาแพงฮะเอาจ่ายครั้งละล้านเลยเดินทางมาจากเมืองจีนมาแล้วก็มาเอานางแบบหน้าหน้าตาน่ารัก มาพบกับจีนเทา นะครับหลังจากนั้นก็ไปมีเพศสัมพันธ์กันไม่ว่าจะมีถุงยางไม่มีถุงยางตามรายงานข่าวนะ สมมุติว่าเป็นเรื่องจริงอ่ะผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า นะปกติมันจะเอานางแบบเข้ามาได้ยังไงในเรือนจำ นะครับมันต้องเอาญาติเอาทนายแค่นั้นนะนะครับนะก็เป็นไง ก็ไปคุยกับเจ้าที่อ่านะอ้างว่าคนนี้เป็นญาติเป็นอะไรก็ได้ไป นะครับแล้วก็นะก็อนุญาตให้เข้ามานะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็เอาเข้ามาแล้วก็มามีเพศสัมพันธ์กันก็ไปเลือก ถ้าจะไปมีเพศสัมพันธ์กันในเรือนจำเนี่ย ในแต่ละประตูแต่ละด่านเนี่ยที่ผมทำเคยทำคดีเกี่ยวกับเรื่องอ่าในเรือนจำเนี่ยนะครับพวกเอายาเสพติดเข้าไปผมเคยทำคดีดังสมัยนานและหลายสิบปีแล้วลูกความผมเป็นคนขับรถขนไอ้เขาเรียกอะไรอาหารเหลือ นะครับอาหารที่เหลือแล้วจากการรับประทานของนักนักโทษ เราก็ต้องไปเอาเศษอาหารพวกนี้ทั้งเข้าทั้งออกเนี่ย ลูกความผมเป็นคนขับรถบรรทุกถูกกล่าวหาว่านำยาบ้าเข้าเรือนจำนะครับนะ นะครับนานแล้วหลายปีแล้วถ้าจำไม่ผิดก็ไอ้เรือนจำที่เป็นข่าวนี่แหละ แล้วก็สู้คดีกว่าจะหลุดเกือบตายครับเป็นข่าวใหญ่แล้วสมัยก่อนเนี่ยหลายสิบปีแล้วตอนนั้นผมยังเป็นทนายความใหม่ๆนะครับสู้จนหลุดครับ นะครับทำให้ผมได้ทราบว่าในเรือนจำมันจะมีผังมีด่านมีประตูแต่ละด่านมันจะมีวงจรปิดเต็มไปหมดอ่ะเพราะว่าในเขตเรือนจำเนี่ยถือว่าพื้นที่ความมั่นคง นะมันต้องมีมันต้องมีวงจรปิดมีการบันทึก ภาพบันทึกเสียงไว้ แต่ปรากฏว่า นะครับเหตุการณ์ในคดีนี้กำลังเป็น ข่าว นะครับเหตุการณ์ในคดีนี้กำลังเป็นข่าวบนใต้บันไดเนี่ย มันก็เลยมีคำถามว่าใต้บันไดมันอาจจะไม่มี การบันทึกเสียง นะครับห้องนี้มันกลายเป็นห้องรับรองนักโทษเข้าไม่ได้ แต่จากตามรายงานข่าวเขาบอกว่า นะนักโทษไปเข้าไปในห้องซึ่งไม่มีกล้องวงจรปิดและไปมีเพศสัมพันธ์กันแล้วก็พบอะไรสารคัดหลั่งพบถุงยางอนามัยพบตัวนางแบบ นะครับอะไรต่างๆเนี่ยพบหลักฐานมากมายเลยมีพยานหลักฐานเพียงพอจนสั่งเด้ง ผู้บัญชาการก็ปรากฏว่าการที่จะเข้าไปในบริเวณห้องที่จะมีเป็นห้องรับรองเนี่ย นะครับใต้บันไดได้ต้องผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำ นะครับก็ปกตินักโทษจะไปผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำได้ไงนะเป็นห้องผู้บริหารระดับสูงต้องปลอดภัยอ่ะ ถ้าการผ่านไปได้นี่แสดงว่าอะไร ต้องมีการจ่ายเงินหรือเปล่า ต้องมีการรู้เห็นเป็นใจกันไหมผู้บัญชาการรู้เห็นไหมลูกน้องรู้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับผู้บัญชาการก็ต้องรับผิดชอบปล่อยให้นักโทษเดินผ่านห้องตัวเองได้ไงเป็นห้องที่มีความมั่นคงสูง เข้าใจฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นช่องว่างเหมือนเราดูหนังไอ้พวกแหกคุกอะนะอืมนะครับมันก็เนี่ยก็ผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำนะพอผ่านปุ๊บก็ไม่มีการตรวจสอบไปยังห้องรับรองซึ่งนักโทษเข้าไปได้เข้าไปก็แอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับเพราะนักโทษก็บริจาคแอร์มาแล้วเพื่อตัวเองเข้าไปก็มีของกินของใช้ตู้เย็นกินกันอย่างหรูหรานะครับผมไม่รู้มีเหล้ามีเบียร์ด้วยหรือเปล่า นะแล้วก็มีนางแบบมีแล้วแล้วก็มามีเพศสัมพันธ์กันตามข่าวนะ นะครับตามรายงานข่าวนะจริงเท็จยังไงไม่ทราบ แล้วก็ยังมีทิ้งถุงยางอนามัยด้วยมี คราบสารคัดหลั่งอสุจงอสุจิกำลังตรวจสอบมาว่า ก็ไม่รู้ว่าไอสารคัดหลั่งเนี่ยเป็นของนักโทษจีนเทาหรือว่ามีของผู้คุมหรือผู้บัญชาการหรือเปล่า นะครับนะนะครับเพราะสาวๆหน้าตาดีๆอะไรต่างๆมาให้บริการกันถึงเรือนจำนี่ ก็โอ้โห นะครับไอ้พวกนักโทษก็อดอยากมานานติดคุกติดตาราง สมมุติว่าทุกอย่างมันเป็นเรื่องจริงนะตามข่าวเนี่ย เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ร้ายแรงนะ นะผมว่าดังไปทั่วโลกนะครับถึงประเทศจีนประเทศอะไรต่างๆเขาบอกโอ้โหเมืองไทยนี่นะยิ่งกว่าฮาเลมหรือเปล่า นะครับบางคนบอกเป็นถึงแบบเหมือนกับ เอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรบางคนเรียกเป็นซ่องเลยนะแรงเลยนะ นะครับเพราะนั้นเรื่องร้ายแรงนะแต่ปรากฏตามรายงานข่าวบอกว่าอะไรแค่ย้าย แค่ย้ายผู้บัญชาการ โอ้โหเรื่องร้ายแรงขนาดนี้ นะครับแค่ย้ายพี่น้องคิดยังไงโดยทั่วไปการกระทำอย่างนี้ถือว่าร้ายแรงผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด นะนะมันมันน่าจะต้องติดคุกให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะดูขนาดบิ๊กโจ๊กยังโดนให้ออกจากราชการไว้ก่อนเลย นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่ามันเรื่องใหญ่โตนะแล้วเท่าเท่าที่ผมคุยวันนี้กับเจ้าที่เรือนจำ นะครับเขาก็เล่าให้ฟัง ว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันมีมานานและไอ้เรื่องประเภทเอาของต้องห้ามเอาโทรศัพท์มือถือเข้าเรือนจำนะมีอภิสิทธิ์นะกินหรูอยู่สบายอะไรต่างเนี่ยในเรือนจำเนี่ยเขาบอกมีมานานแล้วแต่มันเป็นแดนสนธยาไม่มีใครไปตรวจสอบวงจรปิดมันก็คนอื่นก็ดูไม่ได้ดูได้เฉพาะ พวกเรือนจำ มันน่าจะมีระบบระเบียบในการที่จะนะครับมีหน่วยงานกลางคอยจ้องคอยดูนะจุดไหนไม่มีวงจรปิดก็ต้องมีวงจรปิดให้หมด เพราะเรือนจำเป็นสถานที่ควบคุม นะครับนะคนร้ายจำเลยนักโทษเนี่ย นะครับมันน่าจะมี วงจรปิดทุกจุดไม่มีไม่ควรมีจุดอับ ถ้ามันมีวงจรปิดทุกจุดเนี่ยมันก็สามารถจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีตัวเซ็นเซอร์มีอะไรต่างๆนะ นะครับเรื่องนี้เรื่องมันร้ายแรงนะไม่แค่แค่ย้ายมันควรจะต้องให้ออกจากราชการไว้ก่อนและดำเนินคดีอาญา เอาติดคุกติดตารางไป จริงไหมครับพี่น้องครับส่วนใหญ่ก็จะเชียร์กันอย่างนั้นนะครับเห็นด้วยไหมครับอ่าอ่า เออนะครับ อืมอืม นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะต้องขนาดนั้นไม่ใช่แค่ย้ายเหมือนตำรวจ ทำผิดอะท้องที่ไหนมีบ่อนย้าย นะแต่ถ้าเกิดท้องที่ไหนมีบ่อนนะออกจากราชการไว้ก่อนนะโอ้ยมันไม่กล้าหรอก เพราะฉะนั้นบทลงโทษมันเบาสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็แบบที่ไหนมีบ่อนก็เป็นไงออกจากราชการไว้ก่อน นะอืม เข้าใจนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะฝากไว้ ออกจากราชการว่าที่ไหนมีสถานฐานบริการเปิดเกินเวลาอย่างแถวทองหล่อเงี้ย นะเขาบอกว่าสวยเสยอะไรมันเยอะแต่เราไม่รู้เขาจ่ายให้ใครอ่ะ นะครับนะไอ้พวกที่เกิดเอ่อเปิดเกินเวลาหลังเที่ยงคืนเนี่ยเยอะเลย บางคนบอกเป็นพันบางคนบอกเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมายถึงเป็นหมื่นล้านเลยนะ เพราะเป็นเขตเศรษฐกิจคนมีตังท่องเที่ยวเนี่ย นะครับอย่างเงี้ยอย่างที่ไหนท้องที่ไหนมีเปิดเกินเวลาเนี่ยให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะผมว่าดีนะ นะครับ นะแล้วก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อนดำเนินคดีอาญาเลยปล่อยปละละเลยหนึ่งห้าเจ็ดทุกวันไม่มีครับ บ่อนเต็ม เว็บพนันเต็ม นะครับของผิดกฎหมายเต็มบุหรี่ไฟฟ้ายาเสพติดบุหรี่ฟ้าเต็ม ไปทางไหนนะแล้วบุหรี่ไฟฟ้าในทุนเงินกู้นอกระบบ นะครับอ่าอ่าแล้วก็อะไร เขาเรียกอะไรวะพวกแรงงานต่างด้าวเยอะแยะ นะอ่า เออครับอืมเข้าใจนะ ต้องดำเนินคดีหนักๆอืมนะครับ นะก็ฝากไว้ ตอนนี้ตำรวจก็คงจะ ดีใจนะขอบคุณกรมราชทัณฑ์นะ จะนะครับตอนนี้ก็มารับทัวร์ไปจากตำรวจ ที่ผ่านมาตำรวจก็โดนทัวร์ลงตลอด เพราะว่าโจ๊กกับอาจก็สองพี่น้องเนี่ยนะครับคู่หูนรกแตกก็แฉตำรวจตำรวจก็ยับมาหลายวันแล้ว ยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวยิ่งพูดก็ยิ่งเข้าตัวไม่มีใครเชื่อตำรวจเลย พูดไปก็สองภัยเบี้ยนิ่งเสียตำรวจทอง นะครับไตรลงก็ออกมาพูด นะครับแล้วก็อะไรรองแจงก็ชื่ออะไรวะ พลตำรวจเอกอะไรอะคล้ายคลึงอะนะครับ ทั้งรองผบตรทั้งผู้ช่วยผบตรพูดไปคนก็ด่าไปนะตำรวจออกมาชี้แจงไม่มีใครเชื่อตำรวจเลยเขาเชื่อว่ามีการรับสวยเชื่อว่ามีการวิ่งเต้นเชื่อว่ามีการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีใครเชื่อตำรวจพูดไปก็เท่านั้น นะครับคนด่าตำรวจกันเยอะเพราะอะไรเพราะเป็นเรื่องจริงที่มีตำรวจบางคนไปทำอะไรที่มันไม่ชอบ นะครับนะนะบิ๊กโจ๊กถึงขนาดว่ามีตำรวจบางคนเป็นอะไรเนี่ย อาชญากรอาชญากรรม นะตำรวจก็เข้าใจว่าไปด่าตำรวจทั้งหมดเป็นองค์กรอาชญากรรมก็ต้องมายืนตะโกนหน้าโรงพักกันเต็มไปหมด แต่คนที่ยังไม่ได้มายืนตะโกนก็คืออะไรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการไซเบอร์สองคนเนี่ย บิ๊กโจ๊กก็อยากจะให้สองท่านเนี่ยมายืนตะโกนว่าท่านไม่ได้รับส่วย นะครับเพราะว่าเขาเพ่งเล็งไปที่ไหนอะไซเบอร์ผู้บัญชาการไซเบอร์เนี่ยครับมายืนแล้วครับไม่เคยรับส่วยไม่เคยรับส่วยนะครับผบตรด้วยเขาอยากให้มาตะโกนแต่ท่านก็ไม่ตะโกนเพราะท่านเป็นผู้ผู้บังคับบัญชาระดับสูง นะครับนะว่ากันไป นะคนด่าตำรวจก็น้อยลงตอนนี้เปลี่ยนไปด่าราชทัณฑ์แทนแล้ว แล้วก็ไปด่านู่นกระทรวงมหาดไทยนู่น นะครับเดี๋ยวนี้ก็พูดง่ายจิ้มไปตรงไหนก็เจอแต่อะไรเทา นะราชทัณฑ์ก็ไปเจอนักโทษ วี ไอ พี มีบริการนางแบบ นะครับอันนี้ก็ เสียเลยครับราชทัณฑ์เนี่ยแล้วผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะไม่ได้มีแค่นี้แล้วมันสนธยา ก็ต้องเร่งไปแก้ไขปรับปรุงด่วนนะฮะ แล้วก็เสร็จแล้วก็ไปไงนู่นเนี่ยนายอำเภอปลัด กำนันผู้ใหญ่บ้านโอ้โหมาเช้าดูข่าวนะครับบานไปหมด นะอยู่ดีๆก็เอาคนต่างด้าวมาสวมบัตรประชาชนคนไทย บางคนก็ไปทำหนังสือเดินทางแรกๆก็มีแต่จีนเทาตอนนี้ รายงานข่าวล่าสุดมีมีทั้งแขกอินเดียปากีสถานเต็มไปหมดนะครับ นะเราเห็นพวกแขกอินเดียปากีสถานในประเทศไทยเนี่ยบานเนี่ยคนอินเดียทั้งนั้นเนี่ยแต่แต่ถือบัตรประชาชนคนไทย ไม่ได้เกิดในประเทศไทยไม่ได้มีไม่ได้มีพ่อแม่เป็นคนไทยอะไรต่างเต็มไปหมดครับเนี่ยพวกทั้งแขกอินเดียปากีสถานเนี่ยเขาเคยมาปรึกษาคดีกับผมเนี่ย นะครับ ว่าเขาเนี่ยก็สวมบัตรประชาชนคนไทยใช้หนังสือเดินทางไทย ใช้มาเป็นสิบยี่สิบปีเพิ่งโดนจับได้เพราะทะเลาะกับพี่น้องเรื่องสมบัติก็ไปบอกตำรวจตำรวจเลยจับเขาก็ให้การมันผ่านเอเย่น มันมีเอเย่นนะครับในการสวมบัตรประชาชนเนี่ย ทำบัตรประชาชนทำหนังสือเดินทางมันมีเอเย่นแต่ตำรวจไม่ได้ไปจับไม่ขยายผล จับเฉพาะคนกระทำความผิดทั้งๆที่ไอ้คนกระทำความผิดเนี่ยมันก็ มันก็ซัดทอด ว่ามีเอเย่นเชื่ออะไรต่างๆเอเย่นเนี่ยตัวดีเลย นะครับเอเย่น นะครับไม่จับไม่จับมันก็จบเลยหรือบางทีจับแล้วก็ปล่อยเพราะรับเงินรับทองมานะครับอันนี้ก็ฝากฝากตำรวจนะฮะว่านะครับถ้าคุณไม่ขยายผลไม่เอาจริงเอาจังก็เยอะแยะไอ้พวกสวมบัตรประชาชนนะนะครับ แล้วก็ ทำหนังสือเดินทางมันไม่ใช่หนังสือเดินทางปลอมนะ มันของจริงเลยนะ เวลาเดินทางออกนอกเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยผมคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจก็บอกเวลาตมเขาดูเนี่ยที่เขาจับได้พวกจีนเทาเพราะอะไรมันมีทั้ง บัตรประชาชนคนไทย แล้วก็มีทั้งอะไรฮะหนังสือเดินทางของประเทศจีนด้วยอ้าวเฮ้ย เฮ้ยทำไมมีสองอย่างบางคนมีหนังสือเดินทางไทยด้วยหนังสือเดินทางจีนด้วย เขาใช้ไอ้ระบบสแกนใบหน้าอ้าวเฮ้ย นะสแกนขึ้นมาปรากฏว่ากลายเป็นแฝดนะ เหมือนรถรถทะเบียนปลอมนะรถสองคันนะครับทะเบียนตรงกันอย่างเงี้ยมันก็คือต้องมีคันหนึ่งปลอมก็ปรากฏมาเช้าคุยกับแหล่งข่าวใกล้ชิดตำรวจตมเขาบอกว่า มาพอใช้ไอ้ไอ้โปรแกรมสแกนใบหน้าเอาขึ้นมามีหน้าขึ้นมานะหน้าแรกถือหนังสือเดินทางไทยอีกหน้าถือหนังสือเดินทางจีนเอาต้องล็อกตัวแล้ว มันจะเป็นยังไงสองสัญชาติได้ยังไงล่ะครับยกเว้นว่ามีการแปลงสัญชาติ ถ้าไม่แปลงสัญชาติก็คืออะไรสวมบัตร สวมบัตรประชาชนหลังจากนั้นก็มาทำหนังสือเดินทางจริงหมดออกโดยรัฐบาลไทยอะไรจริงหมดแต่ว่าขั้นตอนกระบวนการ นะครับในการได้สัญชาติไม่ถูกต้องเพราะเดี๋ยวนี้อะไรจ่ายสี่แสนจ่ายแปดแสนจ่ายสองล้านได้จ่ายสองล้านได้บัตรประชาชนด้วย แล้วก็ได้หนังสือเดินทางด้วยได้สองอย่างเลย นะเพราะฉะนั้นตมเวลาสแกนขึ้นมาแล้วเจอหน้าตาคนนี้มันมันสแกนจากหน้าตาเนี่ย ถ้ามันขึ้นมามีหนังสือเดินทางสองสัญชาติเนี่ยมันก็ต้องสังเกตแล้วต้องจับกุมแต่ไม่ใช่มาเรียกเข้าห้องเย็นแล้วเรียกตังค์นะสมมตินะถ้าแบบนี้ก็จับไม่ได้ เข้าใจไหมที่พีเดพูดเนี่ยเป็นไงได้ความรู้ไหม นะครับเยอะแยะไปหมดอะนะไอ้คนประเภทเนี้ย นะคนจีนแล้วก็มีบัตรประชาชนคนไทยเนี่ยเยอะนะ มันก็มีสองแบบก็คือหนึ่งพวกสวมกับอีกแบบหนึ่งคือพวกอะไร นะครับได้สัญชาติมา โดยการแปลงสัญชาติให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเซ็นให้อันนั้นก็มี นะครับนะบางคนเนี่ยเป็น จีนเทาเขมรเทาที่เป็นข่าวนะสแกมเมอร์ โดนเพิกถอนสัญชาติไปแล้วไปดูลูกหลานเขาที่ปรากฏว่ายังมีสัญชาติไทยนะ มันมีสัญชาติไทยได้ยังไงล่ะนะครับนะอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องฟัง ว่าบ้านเมืองเราเนี่ยถ้ามีเงินมันทำได้หมดอ่ะ ปัญหาว่าเรามีเงินไหมล่ะ นะ มีเงินหรือเปล่าถ้ามีเงินทำได้หมดอ่ะ เออนะครับพี่น้องครับ นะครับนะมีอะไรที่น่าสนใจนะ เออตอนนี้บางอำเภอนี่ก็ ข้าราชการไม่พอนะครับ ให้มาติดต่อเฉพาะเร่งด่วนที่ว่าการอำเภอเวียงเวียงแหง นะครับที่เชียงใหม่ใช่ไหมโดนจับกันไปหมดแล้วเนี่ย นะครับผมถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาเขาบอกว่า กรณีของเวียงแหงเนี่ยมันทำงานกันเป็นทีมเป็นขบวนการ มีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีอะไรต่ออะไรเจ้าหน้าที่อำเภอร่วมมือกันในการกระทำความผิดเนี่ย ไอ้ที่เขาเรียกว่าส่วยสัญชาติ กำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีหน้าที่ไปรับรองว่าคนนี้เป็นคนในหมู่บ้าน นะรับรองแล้วก็มีญาติพี่น้องมารับรองว่าเป็นญาติตัวเองอะไรต่างก่อนที่จะมีการ ถ่ายรูปทำบัตรอะไรต่างมันทำกันเป็นกระบวนการน่ะ มันไม่ใช่มีนายอำเภอปลัดอำเภอเท่านั้น มันต้องมีกำนันผู้ใหญ่บ้านไปรับรองด้วยว่าคนนี้เป็นตัวจริงเป็นญาติพี่น้องกันจริงพ่อแม่เดียวกันเลยทำให้กระบวนการอ่ะ มันทำให้กระบวนการนะครับทำคนเดียวไม่ได้ครับ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียกทำงานเป็นทีมบางคนก็บอกคนไทยทำงานเป็นทีมไม่เก่งโอ้โห นี่แหละครับไปดูเนี่ยที่อะไรเนี่ย ที่ว่าการอำเภอเวียงแหงเนี่ยทำทำงานเป็นทีม นะเอ่อทีมไทยแลนด์ นะครับทีมไทยแลนด์นะครับทำงานเป็นทีม เข้าใจนะครับอ่าเพราะฉะนั้นมันทำเป็นกระบวนการน่ะ อืม การบ้านการเมืองนายกให้สัมภาษณ์พร้อมยุบสภาสิบสองธันวาหากมีการยื่นอภิปราย นะครับก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาพร้อม พร้อมในการที่จะยุบสภา นะครับพรรคอื่นพร้อมไหมล่ะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยคือนะ กระแสก็พร้อม กระสุนก็พร้อม บ้านใหญ่ก็พร้อม พรรคภูมิใจไทยตัวนี้พร้อมที่สุดนะครับเพราะก็เป็นรัฐบาล นะนายกหนูก็เป็นนายกอู้ยพร้อมทุกอย่าง กระสุนดินดำชื่อเสียงบารมีโอ้ยใครถ้าใครก็อยากจะเข้าภูมิใจไทยก็ตอนนี้พรรคน้ำเงินนี่เบอร์หนึ่งคนอยากเข้ามากที่สุด พร้อมจะยุบสภาเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นยุบสภาอะไรเนี่ยเขาพร้อมเลย นะครับจริงๆก็ยุบสภาสักดีนะถ้าเกิดใครอยากจะยื่นก็ยื่นเลยจะได้ยุบสภาไปเลือกตั้ง นะครับนะดีนะครับ นะครับแต่คนที่เป็นฝ่ายค้านบางพรรคเนี่ยจะพร้อมหรือเปล่าแต่ผมว่าพรรคประชาชนน่าจะพร้อมนะ เพราะว่าเขาเตรียมตัวมาตลอดและอย่างหนึ่งเขาก็ มีผลงานเด่นชัดเรื่องการตรวจสอบแต่พรรคเพื่อไทยจะพร้อมไหมล่ะ เจ้าของพรรคก็ติดคุกลูกสาวเจ้าของก็โดนศาลรัฐธรรมนูญ นะฮะสั่งให้พ้นจากความเป็นรัฐมนตรี นะครับและเหตุผลก็ไม่ค่อยดีด้วยเห็นประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม อ่าเจ้าของพรรคก็โดนอะไร อ่าโดนโดนศาลฎีกาให้ชดใช้ภาษีอีก หมื่นเจ็ดพัน ล้านเงินทองไม่รู้จะเหลือหรือเปล่า ผมว่าดูแล้วแล้วก็โดนอุทธรณ์เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอีกไม่รู้จะติดคุกหรือเปล่า ผมว่าสถานการณ์คุณทักษิณและตระกูลชินวัตรเนี่ยตกต่ำสุดๆแล้ว ลำบากพรรคเพื่อไทยก็จะเอายังไงนะ จะหานายทุนคนใหม่ใครอ่ะ นะครับนายทุนคนใหม่เอาใครอ่ะมันต้องมีเงินทุนนะในการทำพรรคการเมืองระดับเพื่อไทยเนี่ย นะต้องมีนายทุนนะทุนพลังงานทุนร้านสะดวกซื้ออ่าทุนเหล้าเบียร์อะไรต่างๆนะเอ่อนะครับมันต้องมีอ่ะถ้าไม่มีคนลงทุนนี่ลำบากนะ ลำบากว่าการทำการเมืองใหญ่มันใช้ตังค์อ่ะขนาดคุณไผ่ลิกบอกเลยเฮ้ยเงินเดือนแสนกว่าไม่พอหรอก นะไหนจะงานศพงานบวชงานอะไรต่างแสนกว่าไม่พอคุณไผ่ในการรวยมาตั้งแต่เด็กครอบครัวมีตังค์ นะครับซื้อเสื้อตัวละแปดเก้าหมื่น นะครับเพราะแกรวย นะครับนะนะครับรวยคุณไอ้ก็ถามว่าคุณไผ่ทำอาชีพอะไรทำไมรวยคุณไผ่บอกครอบครัวผมมีฐานะ นะครับก็สนุกดีนะสองคนก็เถียงกันนะผมชอบนะ นะครับให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายเถียงกันให้มันไปเลยประชาชนจะได้รู้ นะส่วนคุณไอ้ก็บอกว่าเขาไม่ได้รวยหรอกมีเงินสดอยู่สามแสนหรือไงอ่ะ นะมีทรัพย์สินทั้งหมดรวมห้าล้านนะครับก็บริจาค สองแสนสามหมื่น ก็ช่วยพรรค คุณไผ่ก็บอกเอา statement มาดูอ่ะก็เถียงกันไปเถียงกันมา แล้วก็รถจักรยานยนต์ไอ้รถจักรยานอีก ห้าพันเจ็ดร้อย ก็ตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมา คือ การตรวจสอบซึ่งกันและกันเป็นเรื่องที่ดี ดีนะครับไม่ว่าใครจะตรวจสอบผมว่าดีหมดอะตรวจสอบมูลนิธิตรวจสอบอินฟลูดีหมดตรวจสอบหมด เราเป็นบุคคลสาธารณะยิ่งเรามารับบริจาคหรือเรามาเป็นนักการเมืองมันต้องยอมรับการตรวจสอบอย่าไปกลัว ไม่ต้องไปฟ้องร้องใครหรอก ใครก็อยากตรวจสอบเราก็ให้เขาตรวจสอบไม่ต้องไปฟ้องแล้วครับ นะครับ นะถ้าเรายอมรับไม่ได้เราก็อย่ามาเล่นการเมืองอย่ามาเป็นบุคคลสาธารณะเหมือนผมเนี่ยใครอยากตรวจสอบตรวจสอบเลยครับ นะตรวจสอบเลย ทุกอำเภอหาอ่ามีอ่าหลายอำเภอหากินบัตร สีต่างๆ นะครับอ่านะครับอ๋อครับครับนะนะครับบุคคลสาธารณะต้องตรวจสอบได้จริงไหมครับ ดาวแปดแฉกเขาบอกเนี่ยเจออีกกว่าสี่ร้อยใบจริงหรือไม่ นายกสั่งบิ๊กโกเลขาธิการปปทเร่งตรวจสอบบุคคลต่างชาติที่อาจไม่ได้เกิดในในประเทศไทยหรือสายโลหิต นะครับสวมบัตรประชาชนคนไทยผมว่ามีเยอะแยะนะผมว่าเต็มประเทศ นะถ้าไอ้พวกนี้ก็เปรียบจะเหมือนกับบ่อนการพนันก็มีทั่วไปหมดนะ อืมนะครับเออนะฮะนะครับว่ากันไปนะฮะ ข่าวลือที่เป็นจริงคุกมีไว้ขังคนจนส่วนคนมีเงินก็ติดคุกแบบ วี ไอ พี กินดีอยู่ดีแถมมีปาร์ตี้มั่วเซ็กจริงหรือไม่ นะครับเขาบอกว่าห้องที่จะไปมั่วเช็คมั่วเซ็กต้องผ่าน ห้องของผู้บัญชาการเรือนจำ นะต้องเสียค่าผ่านทางหรือเปล่าเพราะว่าถ้าถ้าจะไปมั่วเซ็กได้เนี่ยต้องผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำไปทางอื่นไม่ได้ นะแสดงว่ามันมีค่าผ่านทางหรือเปล่าห้องผู้บัญชาการเรือนจำนี่เปรียบเหมือนด่านไหมใครจะเสียค่าผ่านทางเนี่ยมันต้องจ่ายเยอะหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าไปทางอื่นนี่ไม่มันมันไปห้องนี้ไม่ได้มีทางเดียวก็ต้องผ่านห้องผู้บัญชาการเรือนจำ งามไส้ไหมล่ะประเทศเราอืมบางห้องเขาบอกว่า เรือนจำ ถูกตั้งคำถามกลายเป็นซ่อง นะเราก็ไม่รู้จริงเท็จยังไงนะอ๋อบางคนก็ถามว่ามีนางแบบ แล้วมีวายด้วยไหมครับกับแก้มมีไหมนั่นนะสิ ผมว่าถ้ามีนางแบบได้วายก็น่าจะมีนะ นะครับประเทศเราก็มีทั้งไทยเทา ไทยดำมีหมดนะครับอืมอืมเขมรเทาเขาบอกอะไรลูกก๊กอานจีนเทาแขกเทาไม่ได้เกิดในประเทศไทยไม่ได้มีสืบสายโลหิตมีจำนวนเท่าใดสวมบัตรประชาชนคนไทยหรือไม่แค่สงสัยนี่ดาวแปดแฉกเขาเขาโพสต์นะ แสดงว่าเขาก็ได้ข้อมูลมาจากตำรวจนะผมดูแล้ว เพราะดาวแปดแฉกเขาเขาจะโพสต์ลอยๆไม่ได้แสดงว่าเขาไปหาข้อมูลมาแล้วเขาถึงโพสต์ นะครับว่าเนี่ยลูกก๊กอานเนี่ยจีนเทาแขกเทาเนี่ยไม่ได้เกิดในไทย ไม่มีสายเลือดไทยแต่ทำไมสวมบัตรประชาชนคนไทยได้แสดงว่าดาวแปดแฉกก็ไปได้ข้อมูลจากตำรวจมาแล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีข้อมูลเขาไม่โพสต์หรอกเพจนี้อืมอืม นะครับนะครับ